สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับจากทาง Modify Watch Company Limited และวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา OMEAG นะครับ ระบบ Quartz นะครับ ในรหัส Ref 191.0044 นะครับ เป็นนาฬิการุ่น De Ville Quartz นะฮะ รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่เม็ดมะยมนั้นจะมีปุ่มกดในการตั้งเวลาแบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ซึ่งจะแตกต่างจากนาฬิกา De Ville ระบบ Quartz ทั่วไปนะครับ ที่เป็นแบบเม็ดมะยมตั้งแบบอนาล็อกนะฮะสำหรับเรือนนี้เป็นนาฬิกา OMEAG ที่ตั้งเวลาด้วยระบบไฟฟ้านะฮะหรือว่านาฬิการะบบ Electronic Setting นะครับมีระบบตั้งเวลาไฟฟ้านะและนาฬิกาเรือนนี้ลูกค้าส่งมา service ล้างเครื่องแล้วก็ทดสอบเวลานะฮะเป็นระยะเวลา 2 วันนะฮะเพื่อจะทำการทดสอบเวลานาฬิกาเรือนนี้ให้กลับมาเดินปกติรวมถึงการเปลี่ยนถ่านนะครับให้กลับมาใช้งานได้อย่างเดิมนะฮะเพราะนาฬิกาเรือนนี้ตอนที่มานั้นนาฬิกาหยุดเดินไปแล้วนะฮะและการบำรุงรักษาอย่างที่เคยเล่าให้ฟังทุกคลิปนะฮะคือการบำรุงรักษานาฬิกาไม่ว่าจะเป็นระบบ Quartz หรือระบบ automatic นะครับควรจะล้างเครื่องทุกๆ 3-5 ปีครั้งนะครับแล้วก็ควรจะเปลี่ยนถ่านทุกๆ 2 ปีนะครับในนาฬิการะบบ Quartz นะฮะและนาฬิการะบบ automatic นั้นควรจะล้างเครื่องทุกๆ 3-5 ปีครั้งนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของนาฬิกาให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะฮะถ้าเราไม่ service เลยนะครับนาฬิกาอาจจะเสียหายหนักกว่าการมา service ล้างเครื่องก็เป็นได้นะฮะและนี่จะเป็นขั้นตอนการล้างเครื่องโอเวอร์ฮอลนาฬิกาเรือนนี้นะครับและนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะก่อนที่จะทำการส่งงานนะครับเราได้ทำการทดสอบในเรื่องของเวลารวมถึงระบบต่างๆ รวมถึงการตั้งค่าเวลานาฬิกาเรือนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะก่อนที่จะส่งงานให้กับลูกค้านะครับแล้วก็นาฬิกาที่ service จากทาง Modify Watch Company Limited เรารับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับถ้าหากหยุดเดินมา service ใหม่ได้ที่ Modify Watch Company Limited นะฮะก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆรวมถึงสาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมา service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะฮะขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ